การมีส่วนร่วมระหว่างผู้ปกครองกับโรงเรียนเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะเพราะว่าผู้ปกครองเนี่ยคือครูคนแรกของลูกแล้วก็มีอิทธิพลกับชีวิตของเด็กมากที่สุดตามหลักการของจอร์จ มอริสันนะคะเขาแบ่งการมีส่วนร่วมออกเป็น4ลักษณะอย่างแรกคือการมีส่วนร่วมแบบ task approach ก็คือการมีส่วนร่วมแบบทำงานอันนี้เนี่ยผู้ปกครองก็จะเข้ามาทำงานกับโรงเรียนเป็นจ็อบๆไปเช่นเข้ามาเป็นอาสาสมัครเข้ามาเป็นผู้ช่วยในการดูแลเด็กมาเป็นวิทยากรอันที่2ก็คือการมีส่วนร่วมแบบกระบวนการคือ process approach เป็นการมีส่วนร่วมโดยให้ผู้ปกครองเข้ามาร่วมวางแผนตัดสินใจนะคะในการดำเนินการต่างๆในกิจกรรมนะคะส่วนอันดับที่3เป็นเรื่องของ developmental approach คือการมีส่วนร่วมในเรื่องของการพัฒนา การพัฒนาตรงนี้เนี่ยหมายถึงว่าเราพัฒนาผู้ปกครองทั้งในเรื่องของความรู้แล้วก็ทักษะที่จะช่วยให้ผู้ปกครองเนี่ยเข้าไปกลับไปทำงานกับเด็กหรือไปช่วยพัฒนาลูกต่อได้ส่วนสุดท้ายก็คือการมีส่วนร่วมแบบสมบูรณ์คือ Comprehensive Approach ก็คือการที่มีส่วนร่วมตั้งแต่ให้ผู้ปกครองเข้ามาตัดสินใจแบบมีกระบวนการเข้ามาทำงานแล้วก็พัฒนาผู้ปกครองไปด้วยตรงนี้เนี่ยจะทำให้เขาเห็นภาพทั้งหมดและเขาก็จะกลับไปพัฒนาลูกเขาได้อย่างสมบูรณ์แล้วก็เต็มที่
กิจกรรมเที่ยวนาครูธานี ถือเป็นตัวอย่างกิจกรรมที่โรงเรียนเปิดโอกาสให้ผู้ปกครอง ได้เข้ามามีส่วนร่วมอย่างสมบูรณ์ครบทุกกระบวนการ โดยแนวคิดของการจัดกิจกรรม มุ่งเน้นให้สอดคล้องกับการพัฒนาเด็กในทุกๆด้าน ตามวิถีของการจัดการศึกษาสำหรับเด็กปฐมวัย
กิจกรรมนี้เราจะแบ่งการมีส่วนร่วมทั้งหมดออกเป็น3ระยะ ระยะแรกเนี่ยเป็นระยะที่ให้ผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการวางแผนถ้าเชื่อมกับตัวกระบวนการมีส่วนร่วมเนี่ยก็คือในเรื่องของ process approach
วัตถุประสงค์ในการเชิญมาในวันนี้นะครับ นอกจากจะเป็นการทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรมต่างๆเนี่ยผมว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราน่าจะมารับทราบร่วมกันว่าในแต่ละกิจกรรมที่เราจัดให้ลูกผู้ปกครองเราเองเนี่ยน่าจะมีบทบาทในการสอนเขาในประเด็นไหนบ้าง จริงๆแล้วจะเป็นเหมือนคนที่โยน ไอเดียไปว่าประมาณ กิจกรรมนี้เราสามารถมีบทบาทอย่างไรได้บ้าง แต่จริงๆเราจะรู้อยู่ค่อนข้างจะครอบคลุมว่าผู้ปกครองต้องทำอะไรแค่ไหนนะครับ แต่ด้วยการที่เราอยากจะให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมเนี่ยบางไอเดียมันควรจะมาจากความคิดของเขา นะครับ เราก็เหมือนตั้งตุ๊กตาเป็นเบื้องต้นก่อน แล้วก็ให้เขาลองเสนอต่อยอดมา อาจจะลองแบ่งปันกันนิดนึงว่า ถ้าเกิดเรา จะสรุปพวกนี้ไป บอกให้ผู้ปกครองในการเป็นแนวปฏิบัติเพราะว่าจริงๆบทบาทผู้ปกครองเนี่ยวันนั้นจะต้องอยู่กับลูกแล้วก็จะต้องพาลูกทำกิจกรรมแล้วก็คงจะต้องใช้จังหวะนี้ในการสอนเขาไปด้วยครับ
อย่างเรื่อง cooking ก็อาจจะสอนเด็กได้นะคะ อาจจะสอนให้เด็กรู้จักส่วนประกอบที่นำมาทำอาหาร อาจจะแตกต่างไปจากของที่เคยเห็นที่บ้านเรื่องของประเภทของผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะมีประเด็นเรื่องการยอมรับความสามารถนะครับ ไม่ทราบตรงนี้คุณแม่มองว่ายังไงบ้างครับ
อย่างของปันปันนะคะที่ไปครั้งแรกเขาก็บอกว่าเขากลัวอย่างเงี้ยค่ะเหมือนไอ้ความยอมรับความสามารถน่ะบางทีมันต้องยอมรับความยังไม่สามารถของเขาด้วยอะณขณะนั้นด้วยเหมือนกัน
เมื่อเราจบระยะที่1นะคะที่จะให้ผู้ปกครองเข้ามีส่วนร่วมในการวางแผนเราก็เข้าสู่ระยะที่2ก็คือให้ผู้ปกครองได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมกับลูกมันจะไปอยู่ในส่วนของการที่มอบหมายงาน ในเรื่องของ task approach ก็คือว่าให้ผู้ปกครองเป็นผู้ที่ดูแลแล้วก็สอนลูกในขณะที่มีการจัดกิจกรรมต่างๆ
โดยรวมนะคะครูธนีจะย้ำกับครูแอนกับคุณครูทุกท่านที่มาอยู่เสมอว่า เวลาเรามาตรงนี้เนี่ยเราอำนวยโรงเรียนและครูธานีอำนวยความสะดวกทุกอย่างเรียบร้อย จัดเตรียมกิจกรรมประสานงานเตรียมแผนการไว้เรียบร้อยแล้ว ขอความร่วมมืออย่างเดียวก็คือว่า ให้คุณพ่อคุณแม่ทำกิจกรรมร่วมไปกับลูก เพื่อเป็นแบบอย่างแล้วก็สอนเขาเมื่อยามที่เขาติดขัดและทำไม่ได้ บางทีเขาอาจจะท้อหรือถ้าเขาเก่งก็ชม เพื่อให้เขามีกำลังใจแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จนะคะ
จริงๆประโยชน์เนี่ยเราต้องแยกเป็น2อย่างนะคือประโยชน์สำหรับผู้ปกครอง กับประโยชน์ที่เกิดกับตัวเด็กเองสำหรับเด็กๆเนี่ยอาจจะไล่เป็นกิจกรรมไปเลยนะครับเราก็จะไปดูเรื่องของวิถีชีวิตชาวนา
เวลาที่เราจะ สีข้าวนะครับ เพื่อให้ได้ข้าวสารนะครับ หรือว่าข้าวกล้องเนี่ยนะครับ เอาไปหุงรับประทานเนี่ยนะครับ เราก็จะมาที่โรงสีข้าวแห่งนี้นะครับ ก่อนสีต้องฟาดนะครับ ให้เมล็ดข้าวที่อยู่ในรวงเนี่ยนะครับ หลุดออกมาก่อนนะครับ มันก็ไหลนะครับ
กระบวนการเกิดข้าวกว่าจะเกิดขึ้นมาได้เนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลา เพราะฉะนั้นก็จะเกิดความซึมซับในเรื่องของคุณค่า ของข้าวกับอาชีพชาวนานะครับ กิจกรรมจับแมลงเมื่อเด็กจับเสร็จจะต้องปล่อยเข้าไปในกล่อง แล้วก็สังเกตเมื่อดูเสร็จเรียบร้อยก็จะต้องปล่อยคืนสู่ธรรมชาติตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของความเมตตา
ช่วยกันปล่อยช่วยกันปล่อย ไปแล้ว
ไม่เป็นไรลูกแมลงนี้ไม่อันตราย
เรื่องของการทำอาหาร ตรงนี้ค่อนข้างจริงๆเรื่องการทำอาหารกับเด็กปฐมวัยก็จะชัดเจนในเรื่องของ concept ของวิทยาศาสตร์ การเปลี่ยนแปลงสถานะ ของไอศครีมจากที่เป็นของเหลวเมื่อเรา เขย่าไปสักแป๊บหนึ่งเนี่ยมันก็จะกลายเป็นไอศครีมขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็การไม่ว่าจะเป็นการทอดไข่เจียวการใช้ความร้อน การตวงวัดปริมาตรการตักน้ำปลาใส่เครื่องปรุงต่างๆในอาหารเนี่ยก็คือคณิตศาสตร์ นะครับแล้วก็การกะประมาณแรงที่เราจะโม่แป้ง การตำส้มตำอย่างเงี้ยพวกนี้มันได้กระบวนการทั้งนั้นกิจกรรม adventure พวกปีนป่าย นะครับจะได้มากเลยในเรื่องของความมั่นใจ
เดียวแล้วโอ้ สำเร็จแล้วโอ้เย่
จะไปได้แค่ไหนดู ครับน้องไม้ค่อยๆ
ทีนี้ประโยชน์สำหรับผู้ปกครองเนี่ยมันจะเกิดเป็นภาพรวมคือหนึ่งเขาเห็นลูกเขาว่า เวลาลูกเขาที่ไม่ได้อยู่กับที่บ้านเนี่ย แล้วเวลามาอยู่กับสังคมใหญ่ๆลูกเขาเป็นอย่างไร ประโยชน์อันที่สองที่เกิดกับผู้ปกครองคือการปรับเปลี่ยนทัศนคติ ในการจัดกิจกรรม ให้เขาเห็นว่าจริงๆการจัดกิจกรรมกับเด็กปฐมวัยเนี่ยมันควรจะทวนซ้ำย้ำบ่อยๆนะครับอันที่สามคือผู้ปกครองเห็นแบบอย่าง ของผู้ปกครองอื่น ที่เขา ใช้วิธีการดูแลลูกใช้คำถามกับลูกใส่ใจกับลูกยังไง
เป็นไง อันนี้อันเดิมก่อนตำมันเป็นยังไงลูก
ใช่ก่อนตำเป็นอย่างนี้
มันขาวๆเลย อ๋อ อันนี้มีเหลืองเหลืองแล้วขาวๆมีไหมอ่ะในเนี้ยในนี้มีขาวๆไหม ไม่ อ๋อแล้วนี่มีอะไร
แล้วขาวๆมันเป็นอะไรอ่ะ
จากไหนอะ ข้าวสาร อ๋อ พอตำแล้วข้าวสารมันก็เลยออกมาแยกกับข้าวเปลือกเลย
หลังจากที่เราจบกระบวนการในระยะที่ 2 ระยะที่3เนี่ยก็จะเป็นระยะที่ ให้ผู้ปกครองกลับมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ถ้าเชื่อมไปสู่ในเรื่องของการมีส่วนร่วมเนี่ยก็จะเป็นการมีส่วนร่วมในเรื่องของการพัฒนา อยากจะเริ่มต้นด้วย ความรู้สึกวันนั้นของเราเนี่ยค่ะมันเป็นยังไงบ้าง
จะบอกว่าทุกครั้งที่เขาได้ไปเนี่ยเราเห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นพัฒนาการในหลาย ๆ เรื่องของเขา แต่สิ่งที่เห็นครั้งนี้ชัดเนี่ย คือเรื่องการประเมินตัวเองของเด็ก ๆ นะคะ การตัดสินใจของตัวเอง
คือเหมือนสอนให้ลูกเนี่ยเรารู้สึกอดทนรอคอยแบ่งปันเอื้อเฟื้อกับเพื่อนเพราะว่าบางทีเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าเขาทำอยู่คนเดียวไงคะมันต้องเวียนในเพื่อนในกลุ่มให้แบ่งกันทำด้วย
ตรงนี้เราก็จะได้ความรู้ด้วยว่าการบทบาทของการเป็นคุณครูของลูกของเราเนี่ยที่ดีขึ้นที่พร้อมขึ้นเนี่ยเป็นยังไง
การจัดแบบมาสะท้อนคิดมันจะเป็นเหมือนข้อมูลที่มันยิ่งทำให้เรายิ่งเชื่อมั่นไปอีกว่า นอกจากใบหน้าที่เราเห็นเขายิ้มแย้มในวันทำกิจกรรมจริงๆเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆแล้วก็เขาได้ ไอ้ความรู้จากการจัดกิจกรรมของเราเนี่ย ไปส่งผลให้มันเกิดกับเด็กจริงๆ
เมื่อโรงเรียน คุณครู พ่อแม่ เกิดความร่วมมืออย่างแท้จริง และมองเห็นทิศทางในการพัฒนาเด็กตรงกันแล้ว ผลดีจะเกิดขึ้นต่อเด็กอย่างรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน
หลังจากไปมีกิจกรรม อย่างเช่นในรูปแบบนาครูธานีมากขึ้นเนี่ย มันสร้างความสนใจให้เด็กๆมากกว่าค่ะเด็กๆก็จะสนใจมากขึ้นว่าเอ๊ะนอกจากอันนี้มันมีอะไรก็ทำให้สามารถขยายความสนใจของลูกเนี่ยออกไปในรูปแบบอื่นๆได้มากขึ้น
ครอบครัวคุณแม่รินที่มีสมาชิกตัวน้อยคือน้องปอยและน้องปัน ถือเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ได้รับผลดีจากการเข้าร่วมกิจกรรมอย่างสมบูรณ์กับทางโรงเรียน ทุกวันนี้ครอบครัวมีกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการพัฒนาเด็กๆรอบด้านมากยิ่งขึ้น เช่น กิจกรรมการไปวัดพร้อมกันทั้งครอบครัว
ที่เราพาไปวัดเนี่ยมันก็คงเริ่มจากการทำบุญแบบง่ายๆการทำทานการรักษาศีลเราค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปเขาก็จะได้มองกิจกรรมเหล่านี้ด้วยสายตาที่มีความสุขมากขึ้นเป็นมิตรมากขึ้น
และที่โรงเรียน ปลายเทอมนี้เด็กๆชั้นอนุบาล 3 ห้องนี้ จะต้องนำเสนอผลงานนิทรรศการจากโครงงานอักษรเบล
วันนี้ เด็กๆชั้นอนุบาล3ทุกคนน้องครูฝน จะมาเล่าเรื่องอักษรเบรลให้ฟังค่ะ ขอบคุณครับ
เราจะสามารถมองเห็นได้ว่า หลังจากกิจกรรมที่นาครูธานี เมื่อกลับมาสู่บทเรียนในห้องเรียน เด็กๆจะเกิดความมั่นใจที่จะกล้าแสดงออกมากขึ้น รู้จักการแบ่งหน้าที่กันทำ เข้าใจและยอมรับความสามารถที่แตกต่างกันในระหว่างเพื่อน
เด็กๆอยากรู้วิธีอ่านอักษรเบรล อักษรเบรลอ่านเหมือนเราไหม อักษรเบรลอ่านง่ายหรือยาก เด็กๆอยากรู้อักษรเบรลในชีวิตประจำวัน อักษรเบรลเกิดขึ้น ในปีค.ศ. 1821 โดยคุณปู่หลุยส์เบรล ชาวฝรั่งเศส กอไก่ มีสี่จุดอยู่ในตำแหน่งที่1 2 4 5ขอไข่มีสองจุดอยู่ในตำแหน่งที่1 3
ตัวกอไก่ มีสี่จุดครับ ขอไข่มี1 2ครับ ฮอนกฮูกมี 1 2 3 4 5 6ครับ
ขณะเดียวกันผู้ปกครอง คุณครู ต่างก็เข้าใจและยอมรับในความสามารถตามพัฒนาการของเด็ก ทั้งหมดนี้ส่งผลให้เด็กๆเกิดความภาคภูมิใจ ความสนุก และความสุขในการเรียน
ขอบคุณทุกท่านที่มาชมนิทรรศการอักษรเบรลล์ของเด็กเด็กชั้นอนุบาล3วันนี้พวกเราตื่นเต้นและดีใจมากครับ
เราก็รู้สึกได้ว่าเขามีความเหมือนมั่นคงอะค่ะ ซึ่งตรงนี้แม้ว่ามันเป็นความรู้สึกของเขาที่ว่าฉันมีความรู้สึกมั่นคง และปลอดภัยอบอุ่นเมื่ออยู่ที่นี่นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นผลจาก หลายๆกิจกรรมหลายๆอย่างที่ทั้งทางโรงเรียนก็มีส่วนด้วย แล้วก็ทั้งในส่วนของผู้ปกครองที่เข้ามามีส่วนช่วยเติมเต็มบทบาทหน้าที่แต่ละอย่างเนี่ยให้เด็กๆเนี่ยรู้สึกมั่นคง ภูมิใจอบอุ่นใจเมื่ออยู่ในโรงเรียนมากขึ้นด้วยค่ะ เมื่อผู้ปกครองกับโรงเรียนมีส่วนร่วมกันเนี่ยแม้ว่าอย่างแรกเลยที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คืออย่างน้อยเราผู้ใหญ่เนี่ยมีความเข้าใจตรงกัน ว่าสิ่งที่ลูกเราต้องการจริงๆเนี่ยคืออะไร แล้วเมื่อเรารู้ตรงนั้นแล้วเนี่ยเราก็ถึงจะพัฒนาไปได้ถูกต้อง ฉะนั้นทั้งผู้ปกครองและก็โรงเรียนเนี่ยก็จะมีทิศทางไปในแนวทางเดียวกัน เพื่อจะพัฒนาลูกของเรา
การพัฒนาเด็กเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นงานที่ใหญ่มาก ถ้าเราทำตามลำพังเนาะโดยไม่ดึงผู้ปกครองที่เขามีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมที่จะเข้ามาช่วยเนี่ยไม่ดึงไม่เปิดโอกาสเขาเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นการเสียดายโอกาสมากเลย การที่เราเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้เรานะคะครูหรือโรงเรียนเองเนี่ยมีพลังเป็นการประสานพลังที่มากขึ้นในการทำงานกับเด็ก แล้วก็จะช่วยให้การทำงานหรือการจัดการศึกษาของเราเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดกับเด็กตามที่เรามุ่งหวังไว้นะคะ